ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Road Test TH วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถที่หลายคนรอคอยอย่าง Suzuki Carry 2026 รถกระบะอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบใหม่หมดให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ รถรุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน ประหยัดและใช้งานง่ายแต่ในเวอร์ชันปี 2026 Suzuki ได้ยกระดับทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน Suzuki Carry 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริงทุกสถานการณ์ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงใหม่พร้อมแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวยาวให้ความรู้สึกทันสมัยและเพิ่มทัศนวิสัยในยามค่ำคืน กันชนหน้าออกแบบให้มีความแข็งแกร่งพร้อมช่องระบายอากาศเพื่อช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ สีตัวถังใหม่ Black Glossy Premium สะท้อนความเรียบหรูและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ในด้านข้างของ Suzuki Carry 2026 ถูกออกแบบให้ดูเพรียวขึ้นเส้นสายเรียบแต่มีความคมชัดให้ความรู้สึกทันสมัยตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบกระบะตอนเดียวและตอนครึ่ง รองรับการบรรทุกของได้มากขึ้นถึง 940 กิโลกรัมล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตและช่วยเสริมสมดุลการขับขี่ ในส่วนของท้ายรถไฟท้ายแนวตั้งแบบ LED ถูกดีไซน์ให้สอดรับกับเส้นสายของตัวรถ เพิ่มความโดดเด่นแม้ในมุมมองด้านหลัง ภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry 2026 ได้รับการปรับโฉมให้กว้างขวางและทันสมัยมากยิ่งขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้โทนสีดำผสมเงินเมทัลลิก เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเรืองแสงดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้กระชับรับสรีระ สามารถปรับเอนได้มากขึ้นเพิ่มความสบายสำหรับการขับขี่ในระยะทางไกล ด้านระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลใหม่ที่สามารถกระจายลมได้ทั่วถึง ห้องโดยสารยังคงมีพื้นที่จัดเก็บของจำนวนมากตามสไตล์ Suzuki Carry ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของใต้เบาะ กล่องเก็บเอกสารขนาดใหญ่หรือช่องใส่แก้วน้ำหลายตำแหน่ง เสริมความสะดวกในการใช้งานจริง นอกจากนี้ Suzuki ยังได้เพิ่มระบบเก็บเสียงและการสั่นสะเทือนที่ดีขึ้นทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นถึง 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ในด้านเครื่องยนต์ Suzuki Carry 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร DOHC 16 วาล์วระบบหัวฉีดมัลติพอยต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 98 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 135 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีดพร้อมระบบเกียร์ CVT ที่มีให้เลือกในบางรุ่นเครื่องยนต์ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร 6 และประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 10%การปรับจูนระบบช่วงล่าง และระบบพวงมาลัยช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นในเมืองและมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยของ Suzuki Carry 2026 ก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกันมาพร้อมระบบเบรก ABS และ EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบควบคุมการทรงตัว ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสภาพถนน อีกทั้งยังติดตั้งกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่แคบ Suzuki Carry 2026 ยังมีจุดเด่นด้านความอเนกประสงค์ เพราะสามารถปรับแต่งรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย เช่นรถบรรทุกสินค้ารถฟู้ดทรัครถตู้เล็กหรือรถบริการเคลื่อนที่ดีไซน์พื้นกระบะใหม่แข็งแรงและทนต่อการกัดกร่อนมากขึ้น พร้อมขอบกระบะที่ออกแบบให้สูงขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการบรรทุก สำหรับราคาจำหน่าย Suzuki Carry 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 475,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสูงสุดไม่เกิน 560,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Suzuki Carry 2026 คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการขนาดเล็กและผู้ที่มองหารถกระบะขนาดกระทัดรัดใช้งานอเนกประสงค์ ด้วยดีไซน์ที่หรูหราทันสมัยเครื่องยนต์ประหยัดทนทาน และเทคโนโลยีที่ครบครันถือเป็นรุ่นที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Suzuki ในการสร้างรถที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์และทุกธุรกิจของคนไทย